เอาละครับตอนนี้นะครับกลับเข้าสู่ Bonus Health นะครับในช่วงที่2ครับเรายังอยู่ที่ศูนย์บริการสาธารณสุข 4 ดินแดงนะครับและอย่างที่บอกไปในช่วงต้นชั่วโมงนะครับว่าเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะมาให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับในวันนี้ครับอยู่กับเขาแล้วครับกับแพทย์หญิงณัฐินีอิสรางกูลณอยุธยาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอแล้วกันนะฮะคืออยากจะถามว่าในส่วนของที่มานะฮะของศูนย์บริการสาธารณสุขแห่งนี้เนี่ยคือมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ศูนย์บริการสาธารณสุข 4 ดินแดงแห่งนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งใน 68 ศูนย์บริการสาธารณสุขนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ ครอบคลุมทั้ง 50 เขตของกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับ
ศูนย์นี้ก็จริงๆแล้วตั้งขึ้นมาตั้งแต่พ.ศ. 2498 แล้วนะคะ
โอ้โห
โดยได้มีการบูรณาการ สร้างตึกใหม่มาเรื่อยๆขยายบริการขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
จนปัจจุบันเป็นศูนย์4ดินแดงแห่งนี้นะคะ
ครับ
สถานที่ตั้งของที่นี่ก็อยู่ที่ถนนประชาสงเคราะห์เขตดินแดงแขวงดินแดงกรุงเทพค่ะ
ครับแล้วในส่วนของ ตอนนี้เราทราบแล้วในส่วนของความเป็นมา
ค่ะ
คืออยู่กันมายาวนานมาก60กว่าปี
ค่ะ
แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วในส่วนของการที่มันเป็นศูนย์บริการสาธารณสุขเนี่ยมันมีความแตกต่างจากคลินิกหรือว่าแตกต่างจากโรงพยาบาลทั่วไปยังไงบ้าง
ค่ะก็ศูนย์บริการสาธารณสุขของเรานะคะ ก็จะดูแลครอบคลุมทั้ง 4 มิตินะคะทั้งการสร้างเสริมสุขภาพ
ครับ
ป้องกันโรคนะคะ รักษาโรค แล้วก็ฟื้นฟูสภาพค่ะ โดยการบริการเนี่ยก็จะมีการให้บริการรักษาโรคที่นี่นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา
ครับ
8 โมงถึง 4 โมงเย็น แล้วก็มีคลินิกนอกเวลาราชการในเวลา
ครับ
16 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาด้วยค่ะ ที่นี่จะมีหมอเฉพาะทางหลายสาขาด้วยกันนะคะเช่นหมอจิตแพทย์
ครับ
หมอเวชศาสตร์ครอบครัวนะคะ หมออายุรกรรมนะคะ
ครับ
หมออายุรศาสตร์โรคกระดูกและข้อนะคะ
ครับ
รวมถึงหมอจิตแพทย์ด้วยค่ะ เราให้บริการรักษาโรคทั่วไปนะคะทำฟันนะคะ
ครับ
รวมถึงมีคลินิกเฉพาะทางด้านจิตเวชนะคะ
ครับ
แล้วก็คลินิกเฉพาะทางด้านการบำบัดรักษายาเสพติดค่ะ แล้วก็จะมีคลินิกเฉพาะทางอีกด้านหนึ่งในเรื่องของการรักษาวัณโรคด้วยค่ะ ทางด้านสูตินรีเวชเราก็มีนะคะ เป็นการรักษาโรคทางโรคผู้หญิงหรือโรคติดเชื้อทางติดต่อทางเพศสัมพันธ์ใดๆค่ะ
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ ก็คือจะครอบคลุมนะคะทุกโรคนะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่มีเตียงแอดมิทเท่านั้นเอง
ครับ
นะคะ ในกรณีที่เรารักษาโรคไม่ได้คือนอกเหนือจากความสามารถของเราเนี่ยเราก็จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเครือข่ายนะคะได้แก่โรงพยาบาลราชวิถี
ต้องครับ
โรงพยาบาลวชิระ โรงพยาบาลสิรินธรเป็นต้นค่ะ
สำหรับคนที่มาใช้บริการนะครับ
ค่ะ
คือเท่าที่เราได้ดูก่อนที่จะขึ้นมาสัมภาษณ์คุณหมอเนี่ยค่อนข้างที่จะมาเยอะเป็นแบบนี้ทุกวันเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคนไข้เราอย่างน้อยเฉลี่ยแล้วอย่างน้อย100คนมากที่สุดประมาณ200คนต่อวันค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมารับบริการในส่วนต่างๆ
ครับ
นะคะเช่น ห้องฟันเนี่ยเราจะรับได้วันหนึ่งประมาณ 10-15 คนนะคะที่
ครับ
OPD ของเราเนี่ยก็จะรับได้ประมาณวันหนึ่ง100-150 คนนะคะ
ครับมีข้อจำกัดไหมครับว่าเป็นคนไข้ประเภทไหนที่สามารถมาใช้บริการได้และคนไข้ประเภทไหนที่ควรจะไป ทางโรงพยาบาลดีกว่า
ค่ะเนื่องจากว่าเราเป็นโรคที่รักษาทางยา
ครับ
นะคะ ก็คนที่มารับการรักษาส่วนใหญ่แล้วมากที่สุดเลยตอนนี้ก็คือโรคเบาหวานกับความดันเพราะว่าเป็นโรคเรื้อรังแล้วก็ต้องมารับยาประมาณเดือนละครั้งนะคะแต่ถ้าเป็นโรคอื่นๆซึ่งอาจจะต้องรักษาด้วยการผ่าตัด
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ
หรือการ วินิจฉัยที่ขั้นสูงขึ้นเช่นการใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยทางเราก็จะส่งตัวนะคะต่อเนื่องไปรักษาที่โรงพยาบาลต่อเนื่องค่ะ
ครับ ครับอันนี้ในส่วนของคือเท่าที่เราฟังดูแล้วนะฮะมันเป็นจุดที่ว่า
ค่ะ
คือเป็นจุดหน้าด่านจริงๆ
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนนอกเหนือจากนี้ครับคือมันยังมีความสงสัยอยู่ ในหลายๆเรื่องเลยนะฮะว่า แล้ว คือหลายๆคนถ้าพูดกันหนักตรงเลยนะฮะหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะด้วยความที่มันเป็นศูนย์สาธารณสุขแล้วเนี่ยการให้บริการเนี่ยมันจะดีเทียบเท่ากับโรงพยาบาลทั่วๆไปหรือเปล่า
ค่ะ
หรือคลินิกทั่วๆไปอะไรเงี้ยฮะ
คือ ได้ค่ะมาตรฐานยาของเรานะคะเป็นมาตรฐานที่ รับได้คือเป็นมาตรฐานที่เป็น
ครับ
ของประเทศไทยนะคะก็คือเป็นยาที่ได้ตามมาตรฐานทุกอย่างนะคะการรักษาของเราก็โดยแพทย์เฉพาะทางในด้านต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะคะว่าการมารับการบริการที่ศูนย์ของเราเนี่ยหรือศูนย์อื่นๆเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมีมาตรฐานตามไกด์ไลน์ของการรักษาโรคต่างๆอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นขอยืนยันให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยว่ามารับการบริการที่ศูนย์ของเรายังไงก็ปลอดภัยแล้วก็หายจากโรคแน่นอนคือจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้หายจากที่เราแต่ว่าเราอาจจะส่งตัวท่านไปรับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลได้นะคะ
ครับ แล้วในส่วนของเรื่องของค่ารักษาอะไรเงี้ยครับค่อนข้างสูงไหมหรือว่าประมาณ
ค่ารักษาพยาบาลนะคะก็เป็นค่ารักษาเป็นราคายาตามมาตรฐานของกรมบัญชีกลางกำหนด
ครับ ครับ
ค่ะรวมถึงค่าเจาะเลือดค่าเอ็กซเรย์ค่าแลบต่างๆเนี่ยจะเป็นตามมาตรฐานของกรมบัญชีกลางทั้งหมดนะคะ
ครับอันนี้ก็คือโดยรวมๆทั้งหมดแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคือหลายๆคนเนี่ยมีความสงสัยอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเรามาที่ศูนย์บริการสาธารณสุขเราไปคลินิกไม่ดีกว่าหรอเพราะว่ามันดูแล้วเหมือนกับว่าน่าจะไว้วางใจได้มากกว่าด้วยความที่อาจจะเป็นเรื่องของทัศนคติ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ที่มองว่าเอ๊ะตรงนี้จะมีคุณภาพดีหรือเปล่าแต่ตอนนี้คุณหมอได้ตอบไปแล้วนะฮะซึ่งหลายๆคนสงสัยอยู่ก็น่าจะไขข้อข้องใจไปได้แต่ทีนี้ครับอยากจะถามถึงในส่วนของกิจกรรมในช่วงนี้ครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่ทางศูนย์บริการสาธารณสุขแห่งนี้เนี่ยได้กำลังทำอยู่หรือว่าดำเนินการอยู่บ้างครับ
ค่ะ ได้ค่ะทางศูนย์4ดินแดงของเรานะคะก็จะมีการบริการทั้งในศูนย์แล้วก็นอกศูนย์นะคะโดยการบริการนอกศูนย์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของทีมหมอครอบครัว
ครับ ครับ
ที่เป็นนโยบายของรัฐบาลกำหนดนะคะ
ครับ
ก็จะมีการทำงานเป็นสหวิชาชีพนะคะได้แก่แพทย์พยาบาลเภสัชกรนักสังคมสงเคราะห์นะคะรวมถึงนักจิตวิทยาด้วยนะคะเราจะออกไปดูคนไข้ที่ชุมชนด้วยค่ะ
ครับ ครับ
โดยอาจจะรับการส่งต่อมาจากโรงพยาบาลนะคะในกรณีที่คนไข้เนี่ยพวกโรคเรื้อรังนะคะหรือว่าคนที่ได้รับยาหลายๆอย่างเยอะๆนะคะหรือว่าคนไข้ที่ไปผ่าตัดมานะคะ
ครับ
หรือคนไข้จิตเวชที่เราจะต้องไปตามดูว่าเขากินยาครบหรือเปล่าเพื่อควบคุมอาการเนี่ยทางโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยค่ะเมื่อเห็นว่าคนไข้เนี่ยอยู่ในชุมชนเขตดินแดงนะคะ
ครับ
ทางโรงพยาบาลก็จะเขียนใบส่งต่อนะคะมาให้ทางศูนย์นะคะโดยทีมพยาบาลอนามัยชุมชนเป็นหลักในการเข้าไปดูแลประชาชนในชุมชนนะคะก็เราเข้าไปเยี่ยมบ้านนะคะทั้ง home visit แล้วก็ home health care นะคะ
ครับ
home visit เนี่ยก็คือไปเยี่ยมเพื่อสำรวจชุมชนว่า
ครับ
ในชุมชนนั้นในบ้านหลังนั้นเนี่ยมีคนป่วยกี่คนมีคนอยู่กี่คนเป็นคนแก่กี่คนนะคะเป็นคนป่วยกี่คนและเป็นคนทุพพลภาพกี่คน
ครับ
นะคะเมื่อมีคนทุพพลภาพหรือคนที่จะต้องได้รับการรักษาเนี่ยเราก็จะเข้าไปทำ home health care home health care ในที่นี้ก็คือไปชั่งน้ำหนักวัดความดันไปทำแผลให้ที่บ้าน
ครับ
นะคะไปดูแลต่อเนื่องไปดูว่าเขากินยาถูกหรือเปล่านะคะรวมถึงถ้าบางคนเนี่ยมีเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยก็จะมีทีมของนักสังคมสงเคราะห์นะคะกับนักกายภาพบำบัดที่จะเข้าไปฟื้นฟูสภาพนะคะนักกายภาพบำบัดเนี่ยจะเข้าไปในเรื่องของการ
ครับ ครับ
เคลื่อนไหว นะคะช่วยฟื้นฟูสภาพให้คนไข้เคลื่อนไหวได้มากขึ้นส่วนนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยจะเข้าไปในเรื่องของการจดทะเบียนผู้พิการนะคะรวมถึงให้อุปกรณ์กายอุปกรณ์ต่างๆที่คนไข้ต้องการเช่นไม้เท้านะคะหรือว่า
ครับ
วีลแชร์นะคะหรือ walker นะคะ
ครับ
รวมถึง บริการด้านจดทะเบียนผู้พิการซึ่งจะทำให้ผู้พิการคนนั้นเนี่ยได้รับเงินตอบแทนเดือนละ600 บาท
อ่าฮะครับ
นะคะ ค่ะแล้วก็จะดูแลต่อเนื่องคือสมมุติว่าต้องทำแผลหรือเจาะเลือดปีละ1ครั้งสมมุติก็จะมีทีมพยาบาลเยี่ยมบ้านของเราเนี่ยออกไปดูแลต่อให้นะคะ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยในทีมสหวิชาชีพของหมอเนี่ยยังมีอาสาสมัครสาธารณสุขนะคะซึ่งเป็นผู้ที่มีจิตอาสาในเขตกรุงเทพนะคะ
ครับ
ในการเข้าไปร่วมดูเพราะว่าเขาเป็นคนในชุมชนเดียวกันนะคะก็จะเข้าไปดูให้เหมือนเป็นหูเป็นตาให้เรานะคะอย่างเคสนี้เดินเดินอยู่หกล้มเขาก็จะส่งใบส่งตัวมาให้เราที่ศูนย์และให้เราออกไปดูให้ที่ชุมชนนะคะนอกจากนั้นแล้วก็จะมีการส่งเสริมสุขภาพในสถานที่ทำงานนะคะในวัดแล้วก็ในโรงเรียนด้วยนะคะอย่างเช่นใน
ครับ ครับ ครับ
วัดเนี่ยนะคะเราก็จะมีการตรวจสุขภาพพระสงฆ์นะคะในทุกๆปีปีละ1ครั้งหรือถ้าเป็นโรงเรียนเนี่ยก็จะไปตรวจสุขภาพนักเรียนให้ทุกระดับชั้นเลยนะคะตั้งแต่ป .1 ถึงป
ครับ ครับ
.6 นะคะวัดสายตานะคะแล้วก็ฉีดวัคซีนที่จำเป็นค่ะรวมถึงการส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียนเช่นไปดูเรื่องเหานะคะเรื่องโรงอาหารในโรงเรียนหรือสาธารณสุขมูลฐานในโรงเรียนว่า
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานกำหนดหรือเปล่านะคะส่วนในเรื่องการควบคุมโรคในชุมชนก็มีเช่นกัน
ครับ
ในขณะที่ไข้เลือดออกเป็นโรคที่น่ากลัวของประชาชนชาวไทยของเรานะคะ
ครับ
ทางศูนย์ก็จะมีทีมควบคุมโรคนะคะที่จะออกไปดูแลเรื่อง โรคติดต่อในชุมชนต่างๆนะทั้งโรคไข้เลือดออกโรคระบาดต่างๆพิษสุนัขบ้านะคะเราทำการควบคุมโรคเหล่านี้ในเขตดินแดงด้วยค่ะ
ครับน่าเสียดายจริงๆนะครับที่เวลาหมดลงแล้วนะครับในสัปดาห์หน้าเราจะมาคุยกับท่านผอ.กันต่อกับศูนย์บริการสาธารณสุขแห่งนี้ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามกันได้นะครับในสัปดาห์หน้าสำหรับตอนนี้พักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกันในช่วงหน้าครับ แต่ว่าที่นี้ครับเรามองไปในระยะยาวขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งคือมีผลสำรวจออกมาว่าในอนาคตเนี่ยกรุงเทพมหานครหรือว่าทั้งประเทศไทยเลยจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบเต็มรูปแบบ ตรงนี้มีการวางแผนรองรับอะไรไว้บ้างหรือเปล่าครับทีนี้บางคนอาจจะมีความกังวลโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ที่เขาไม่ได้มีลูกหลานมาคอยดูแล
ค่ะ นะคะ ค่ะ ค่ะ
คือเหมือนอยู่ตัวคนเดียวเลยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อันนี้คือจะ สามารถใช้บริการที่นี่ได้หรือเปล่าและในกรณีที่ถ้าเกิดว่าไม่มีลูกหลานแต่ว่าจะต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงแบบนี้ครับคือทางเราจะดูแลหรือเปล่าเอาละตอนนี้นะครับผมอยู่กันที่อยู่ตรงด้านล่างนะครับซึ่งเป็นบรรยากาศนะครับภายในศูนย์บริการสาธารณสุข
อื ม
4 ดินแดงแห่งนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสอบถามนะครับถึงความเห็นของผู้มาใช้บริการกันบ้างครับเอาละฮะ ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ มาใช้บริการที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวรมนค่ะ
ขอทราบชื่อเล่นหน่อยได้ไหมครับ
ชื่อกะเพราค่ะ
พี่กะเพราชื่อน่ากินมาก
ค่ะ
<laughs> นะครับพี่กะเพรามาที่นี่มาใช้บริการที่นี่เนี่ยบ่อยหรือเปล่าครับ
บ่อยค่ะเพราะว่าปกติป่วยเป็นโรคเรื้อรังเป็นเบาหวานนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะใช่ก็เลยมาใช้บ่อย
ครับแล้ว
ต้องมารับยาทุกเดือน
อ๋อครับแล้วทำไมถึงเลือกที่จะมาใช้บริการที่นี่ครับ
คือหนึ่งมันอยู่ใกล้บ้าน
ครับ
สองบริการดีนะคะเข้ามาแล้วก็รู้สึกดีอะค่ะเวลาที่มารับยาเพราะปกติเนี่ยทำงานไกลด้วยแล้วก็เวลามาถึงเนี่ย ใช้ของประกันสังคมด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็เลยแบบว่าจะยุ่งยากถ้าเวลาไปอยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาใช้บริการที่นี่
ทีนี้เรามาพูดกันถึงในส่วนของการรักษาบ้างการรักษาของที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ การรักษาของที่นี่มีครั้งหนึ่งคือรักษาคุณหมอเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แล้วคุณหมอก็จะแนะนำตลอดว่าเอ้ยทำยังไงบ้างดูแลตัวเองบ้างบางทีแม้กระทั่งตัวยา ในส่วนของเภสัชเนี่ยเขาก็จะดูแล take care เราในเรื่องของตัวยาอย่างเช่น6คนเป็นโรคเบาหวานเนี่ย6 เดือนเนี่ยจะต้องมีการตรวจเรื่องใหม่อีกครั้ง
ครับ
คุณหมอก็จะสั่งตรวจเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เป็นค่อนข้างจะใส่ใจทั้งที่แบบ ลูกค้าเยอะนะคะแบบคนไข้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ในส่วนของเรื่องค่าใช้จ่าย เป็นยังไงบ้างครับ
คือถ้าพี่เป็นส่วนของประกันสังคมมันไม่ต้องใช้จ่ายอะไรอยู่แล้ว
ไม่ต้องใช้จ่ายอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ ครับ วันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับมากๆเลยนะครับพี่กะเพรานะฮะที่ให้เกียรติในการสัมภาษณ์นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
Healthy Bangkok
ชุดปฏิบัติการ 1-3 เขตบางบอน ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตบางบอน เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการสาธารณสุข 65 เจ้าหน้าที่ทหารร29,001 อาสาสมัครส่งเสริมสิทธิ ออกปฏิบัติงานสำรวจทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ใส่ทรายทีมีฟอสกำจัดลูกน้ำยุงลาย แจกเอกสารประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออก ตามดำเนินกิจกรรมรณรงค์ลดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย พร้อมทั้งจัดกิจกรรมสัปดาห์ฆ่ายุงลายครั้งที่ 3 บริเวณหมู่บ้านภาสกร 1
กรุงเทพมหานครแห่งความสุข